ชาวราศีมังกรนะคะ ไม่มีน้ำไม่ได้เอาน้ำมาวางลืม ชาวราศีมังกรนะชาวราศีมังกร เดือนมีนาไพ่บทสรุปถือว่าดีเลยทีเดียวใบนี้บอกถึงความสำเร็จความสมปรารถนา ดีเนาะ ต่อให้ฉันเจอแบบข้างในเนี่ยอุปสรรคล้านแปดแค่ไหน บทสรุปสวย บทสรุปดี กูสวยกูดีเป็นพอ นะ เพราะฉะนั้นนะ ต่อให้เจอปัญหาอุปสรรคยังไงก็ผ่านได้ นะ พี่ชอบลืม อ๋อพี่ชอบลืมว่านอยตลอดพี่ป๊อปขี้นอยเหมือนกัน แต่ก็อารมณ์ประมาณว่า นึกขึ้นได้เอง <laughs> นึกขึ้นได้เองนอยเองนอยเองต้องหายเองนอยเองต้องหายเอง ใช่ อ่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะดวงในเดือนมีนาใบนี้บทสรุปนะบอกถึงความสำเร็จความสมปรารถนาทุกเรื่อง นะคะ มาดูที่ใบปะหน้านะใบปะหน้าบอกถึงตัวตนนะคะบอกถึงตัวตน หรือความ อะไรเขาเรียกอะไรจิตสำนึกความนึกคิดของตัวเรา สวัสดีจ้าตักกี้ พี่ยังไม่ได้ส่งให้นะ ขอส่งหลังวันอังคารนะ เพราะว่าวันจันทร์ตั้งใจว่าจะไปทาเวศจะได้ไป เอาเทียนไปขอพรนะคะจะได้เอาเทียนไปขอพร อ่ะ <coughs> ทีมังกรสาธุสาธุโอเค ใบปะหน้าใบแรกเอาตรงอ่ะใบเนี้ย คือเอาตัวรอด หนึ่งแหละสองเพราะอะไรใบนี้การพัฒนาหรือปรับตัวตัวเองเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่ง นะคะเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่ง มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบเฮ้ย เราเป็นคนที่แบบพัฒนาตัวเองตลอดแล้วก็ถ้ามองตรงนะใบเนี้ยเขาเรียกว่าพลิกแพลงได้ด้วยนะเป็นคนที่พลิกแพลงเขาเรียกอะไรว่าแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าได้ ดี นะคะแต่เป็นคนที่รู้จักพัฒนาตัวเองนะคะพัฒนาตัวเองไม่ใช่วัดจุฬาเขาปิดอยู่ช่วงนี้เขาปิดอยู่ แม่ไปแต่วัดบางชันเพราะว่าวัดบางชันมันอยู่ใกล้ จากตรงนี้ไปวัดบางชันไม่ได้ไกลเลย ถ้าจากนี้ไปวัดจุฬาจะประมาณ2 ชั่วโมง แต่ถ้าไป เนี้ยใกล้ๆ ต่อมา ไพ่ใบนี้คือความไม่แน่นอนความไม่ชัดเจนนะคะความไม่แน่นอนความไม่ชัดเจนความลังเลโลเล เนาะแต่ต่อให้ลังเลโลเลแค่ไหนมันแอบแฝงความดื้อของตัวเรา เนาะความอยากรู้อยากเห็น แต่ไอสิ่งที่เราอยากรู้อยากเห็นอยากทำหรืออะไรเงี้ย มันไม่แน่นอนและที่สำคัญคือมันไม่ชัดเจน ไม่ว่าจะเรื่องความรักไม่ว่าจะเรื่องงาน ไม่ว่าจะเรื่องเงิน นะ ต่อมาคลุมเครืออีกแล้ว ใบนี้คลุมเครืออีกแล้ว ทำไมคลุมเครือใบนี้คือการซ่อนเร้น การปิดบังในใจ หรือมีความลับที่ไม่สามารถพูดหรือเล่าหรือบอกอะไรให้ใครฟังได้ นะคะ นะแล้วก็ที่สำคัญคืออะไร ออกแนวเหมือนน้ำท่วมปากเล่าใครฟังไม่ได้เลย แต่แฝงเรื่องดีใบนี้มีคนอุปถัมภ์ ในเดือนมีนาคมสำหรับชาวราศีมังกรมีคนคอยช่วยคอย support คอยอุปถัมภ์เรานะคะเรื่องงานเรื่องเงินหรืออะไรก็ตามแต่ นะ ระวังอุบัติเหตุนะจ๊ะ วันนี้จะแบ็คแมว นะระวังในเรื่องอุบัติเหตุนะในเดือนหน้านะ สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ นะต่อให้เราระมัดระวังแค่ไหนอะ ถ้าคน ฝั่งตรงข้ามมันไม่ระวังด้วยอะประมาทถูกไหมมันก็เกิดขึ้นได้ มันก็เกิดขึ้นได้ เดินชน ไปเดินชน ไม่ก็ไปบริจาคเลือดลูกให้มันมีความเจ็บตัว ขอโทษออยบริจาคเลือดไม่ได้ ไปเดินชนน่ะนั่นแหละ ไปเดินชนไป ให้มันเจ็บตัว สักนิดนึง นะ หรือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ดีนะ เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ดีนะคะแต่ไพ่บทสรุปอ่ะ มันค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าใบเนี้ยเอาตรงอ่ะไพ่ใบเนี้ย มันใหญ่กว่า แล้วมันส่งผลแรงมันก็เลยเจอใบนี้อ่ะโอเคทอนลงมานิดนึงจากที่ว่าจะเจอหนักๆ 100% ก็ทอนลงมาเหลือ 70% อย่างเงี้ย เขาเรียกว่าทอนลงมา เพราะความโชคดีที่ไพ่บทสรุปเธอดี ต่อมาไพ่ใบนี้ดีนะหมุนเวียนเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะหมุนเวียนเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะ เดินเตะโต๊ะก็ได้ครับ <laughs> นิ้วเท้ามันจะบวมเอานะลูก ไปเดินเตะโต๊ะนิ้วเท้ามันจะบวมเอา นิ้วโป้ง อ่ะอันเนี้ย ถือว่า อะไรที่มันไม่ดีมันกำลังจะดีขึ้นนะคะหมุนเวียนเปลี่ยนไปทางที่ดีนะคะแล้วก็เอ้ยนี่ก็ดีนะ ไพ่นารีอุปถัมภ์เนาะหรือไพ่ความสำเร็จเอาง่ายๆมองที่ตัวเราก็ได้ ไพ่ความสำเร็จความก้าวหน้าในทุกๆเรื่องใช้คำทุกๆเรื่องนะเพราะใบนี้ครอบคลุมนะคะแล้วก็ ถ้าแง่หนึ่งคือใบนี้นารีอุปถัมภ์ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงพร้อมช่วยเหลือพร้อมแบบ ผลักดันอะนะคะทุกอย่างทุกเรื่องนะ ใบนี้ เรียกว่าอะไร จริงๆอ่ะหน้าไพ่ดีความหมายดีตรงที่ว่า มันบอกถึงความสำเร็จได้ แต่อันเนี้ยมันแฝงถึงความไม่ซื่อสัตย์ความไม่จริงใจ นะคะแฝงในเรื่องความไม่ซื่อสัตย์ความไม่จริงใจก็ต้องระวังอยู่ด้วยและก็ใบนี้มันอยู่ในตำแหน่งของไพ่ปัญหาเพราะฉะนั้นคนรอบข้างช่วงนี้ในเดือนมีนาจะไม่ค่อยจริงใจสักเท่าไหร่ นะคะ โดยเฉพาะผู้หญิง เนาะ ก็ต้องดูเป็นคนๆนะ ไม่ได้เหมานะไม่ได้เหมานะ ต้องดูเป็นคนๆเนี่ย ใบนี้ เงินเข้าหลายทางกันเนาะหาเงินเก่งต้องใช้คำนี้นะว่าหาเงินเก่งเงินเข้าหลายทางมารอบทิศรอบทาง มารอบทิศรอบทางดีงามพระราม8นะคะ อุ้ยมีเรื่องน่ายินดีมีเรื่องดีๆเข้ามาเนาะในเดือนมีนานะคะถือว่าโอเคนะคะ รอได้โอเคน่ารักมากส่วนใหญ่ก็ต้องรอ <laughs> ตั๊กส่วนใหญ่ก็ต้องรอต่อให้ตั๊กบอกว่าหนูรอไม่ได้พี่ก็ต้องรอ <laughs> ใช่ไหม <laughs> พี่ไม่ได้แกล้งตั๊กนะ <laughs> แต่ว่าส่วนใหญ่อะเวลาใครสั่งของพี่แล้วถ้าแบบมันเป็นสายมูประมาณนี้นะพวกเทียนหนุนดวงนะ รอไม่ได้ก็ต้องรอนะเพราะฉันจะเอาไปมูให้มันดี <laughs> อ่ะ โอเคหยอกตักเล่น <laughs> แต่ก็เป็นเรื่องจริง <laughs> หยอกเล่นแต่ก็เป็นเรื่องจริงนะ โอเค พีท เหมือนพีทเคยมาแล้วแต่ห่างหายไปนานไหม ไพ่นี้ขึ้นบ่อย บทสรุปบอกไปแล้วเนาะ สมหวังสมปรารถนา เรื่องอะไรไม่รู้แต่มันมีเรื่องน่ายินดีทำให้ชีวิตเรามีความสุขดีอะ ใบเนี้ยแต่ถ้ามองหน้าไพ่ไม่เคยมาโอเคแต่ถ้ามองหน้าไพ่ใบเนี้ยบอกถึงเรื่องความรักหรือความรู้สึก ถ้าเจาะเรื่องนะ บทสรุปถือว่าดีนะคะ แม่เมย์ขำอร่อยเลยโอเคขอบคุณมากแม่มาระยองแล้วบอกนะจะไปโอเคโอเคแม่อยากกินปูของโปรด ชอบ <laughs> แม่ชอบกินปู ออกมาครั้งแรกโอเคยินดีรู้จักค่ะยินดีรู้จักวันนี้พยากรณ์ดวงรายเดือนนะคะ อันนี้เป็นของราศีมังกรเนาะเอามา ไพ่บทสรุปปู่ว่าไง ใบนี้คือหญิงเปลือยเนาะ หญิงเปลือยอ่ะมันคือการถูกยั่วยุ ถูกยั่วยุทางด้านอารมณ์ถูกหลอก อะไรนะเด็กน้อยขอแล้วแต่อินดี้หายไปเลย <laughs> เลยรอลอยคนนั้นน่ะดูดิมันว่าไง <laughs> อ่ะ ต่อเดี๋ยวแป๊บนึงขี้เกียจตัดย่อยเยอะจริงๆเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยตัดไม่ตัดย่อยแล้วนะลง YouTube อ่ะจะคุยอะไรฉันก็เอาแม่งลงโด้งๆเลยนะใน YouTube ก็ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ โอเค อ่ะต่อ อันเนี้ยมันเป็นไพ่หญิงเปลือยซึ่งยืนอยู่ตรงหน้าฤาษีนะคะเพราะฉะนั้นบทสรุปใบนี้มันบอกถึงในเรื่องของการโดนยั่ว นะการถูก ใส่ร้ายใช้คำนี้ก็ได้นะการถูกใส่ร้ายหรือการถูกยั่วยุทางอารมณ์นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งสำคัญน่ะชาวราศีมังกรในเดือนมีนาเนี่ยต้องมีสติเนาะเวลาใครยั่วยุอะไรเราก็เฉยๆนิ่งได้ต้องนิ่งนะกัดปากเยียมตีเยียมตีดว่ะกัดปากเหยียบตีนเหยียบตีนตัวเองให้ได้ นะ แล้วก็อาจจะโดนสร้างสถานการณ์กลายเป็นคนผิดขึ้นมาก็เป็นได้ นะคะถูกใส่ร้ายนะคะถูกใส่ร้ายนะคะ เอาตัดตะไคร้ใช่ <laughs> ก็ไลค์ก็แชร์ตัดตะไคร้ด้วยนะคะ <laughs> ไอ้นี่นี่ <laughs> ต่อมาเจ้าโก๊ะ เขาเรียกว่าบริวารที่เป็นผู้ชายมักจะนำเรื่องปวดหัวปวดกระบาลมาให้เรื่อยๆเสมอๆนะ สำหรับชาวราศีมังกรในเดือนมีนาคมนะคะลูกน้องลูกหลานที่เป็นผู้ชายเนาะ นะ หรือเพื่อนฝูงมองเป็นบริวารน้องหมาน้องแมวที่เลี้ยงเพศผู้ไว้ <laughs> อาจจะหาเรื่องมาข่วนมากัดเราก็ได้นะนี่ก็อุบัติเหตุแล้วนะหาเรื่องมาให้น้องหมาน้องแมวกัดเล่นก็ได้นะ นะก็แก้เคล็ดกันไปนะคะทีนี้สุดท้ายของปู่ใบนี้บอกถึงการแผงสอนคือการตั้งเป้า การมีเป้าหมายนะคะ และมุ่งประเด็นไปเลย เอาให้ชัดเจน นะคะ นี่คือการแผงสอนการมุ่งเป้าเนาะ เอาให้มันชัดเอาให้มันได้ เล็งให้มันถูกจุดนะคะถามว่ามีโอกาสสำเร็จไหมอยู่ที่ตัวเรา นะคะ ไพ่ไม่ได้บ่งชัดว่าสำเร็จนะแต่โชคดีที่บทสรุปข้อใบนี้บอกถึงความสำเร็จ อ่ะมาดูเป็นเรื่องๆการงานขึ้นมาปะหน้าเราบ่งบอกถึงการพัฒนาตัวเองและออกมาใบเดียวด้วยบ่งบอกถึงการพัฒนาตัวเองหรือการปรับตัวหรือการเรียนรู้ต่างๆการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะแม้กระทั่งการเขาเรียกอะไรแก้ปัญหาเฉพาะหน้าต่างๆของตัวเรา นะคะ ถือว่าดีเนาะเรียกว่าในเดือนมีนาเนี่ยตัวเราเนี่ยค่อนข้างที่จะปรับตัวอยู่ตลอดเวลาหรือเรียนรู้ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะคะ ความรักความรู้สึกล่ะเป็นไงความรักความรู้สึก เกือบจะดีเนาะ เอาตรงนะเอาตรงๆเกือบจะดีถ้าไม่ติด ถ้าไม่ติดใบนี้ หน้าไพ่ดีนะ ถ้าไม่ติดใบนี้เพราะใบนี้มันแฝงความไม่ซื่อสัตย์ความไม่จริงใจ อย่ามองแต่เรื่องชู้สาวมองในเรื่องของเพื่อนฝูงกัลยาณมิตร นะ เพื่อนฝูงบริวารกัลยาณมิตรที่เรารู้จักอะไรนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะดีนะคะส่วนใหญ่จะดี นะใบนี้คือสมปรารถนาสำเร็จใบนี้คือมีเรื่องน่ายินดีแสดงมีเรื่องดีต่อให้แบบเราออกแนวเหมือนมาว่าตัดได้ถ้าเราต่อให้เราเจอคนที่ไม่ดีเราก็ตัดแล้วเราก็มีเพื่อนใหม่มีอะไรใหม่มันก็จะโอเค นะคะ ออยมองเรื่องงานถ้ามองเรื่องงานก็มองเรื่องงานเนี่ยเราก็จะมีเรื่องดีซะส่วนใหญ่แต่ว่ามันก็มีบ้าง มันเป็นไปไม่ได้ที่จะดี 100% นะลูก มันก็ต้องมีบ้างมันก็ต้องเจอบ้างอ่ะ กับสิ่งที่แบบจอมปลอม ปลอมอะไรเงี้ยดูหน้าฉันจริงจังมาก แต่ว่าถ้ามองเรื่องความรักถือว่าทิศทางดีมากนะ แฝงถ้ามองความรักอะแฝงนิดนึงที่ใบนี้นะ ถ้าคนโสดนี่ระวังคบซ้อนนะคะ ถ้าคนโสดนี่ระวังคบซ้อนนะอันนี้เป็นความรักที่เปิดเผยไม่ได้ นะคะ เป็นบ้านเล็กเลยนะบอกให้ ก็ดูดีๆแล้วกัน อ่ะ งาน อันนี้แล้วไพ่อุปสรรคล่ะอุ้ยตายแล้วไพ่อุปสรรคไพ่ดาบไม่ออกหรอมาออกที่ไพ่ใหญ่แทนหรอแรงก็ตรงนี้แหละ แรงก็ตรงนี้แหละ อุปสรรคมาออกตรงไพ่ใบใหญ่ที่เป็นไพ่อุบัติเหตุอ่ะมาเอาไพ่เงินเลย ไพ่ดาบอุปสรรคไม่ออกนะคะถือว่าโอเค ถามว่ามีไหมมีแหละเพราะมันดันมาออกที่ไพ่ใหญ่ อ่ะไพ่เงินออกมาใบเดียว ใบเนี้ย เงินเข้าหลายทางนะแต่ไอ้ก้อนใหญ่อะไอ้ก้อนใหญ่ที่คาดหวังอะยังคงต้องรอนะ แต่เงินเข้าหลายทางเนี่ยไอ้เจ้าเนี่ยมันชอบเล่นอะไรนะมันชอบเล่นหวยรายวันเนี่ย เนี่ยเงินเล็กเงินน้อยได้หมดเลยแต่ไอ้ก้อนใหญ่ๆที่คาดหวังอะรอต่อไปนะลูก <laughs> ทีนี้มาดูไพ่ใหญ่ไพ่ใหญ่ออกดีเยอะมาก1 2 3 4 5 ใบ ฝาก ดีไหม ไพ่ที่ดีมีใบนี้และ ใบนี้ นะ สองใบนี้ดีต้องบอกเลยว่าสองใบนี้ดี อะไรที่ไม่ดีแย่ๆมันกำลังจะดีขึ้นและก็ผู้หลักผู้ใหญ่เน้นว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงมักจะคอยช่วยเหลือเรา นะคะนะ ใบนี้ กับใบนี้ถือว่ากลางๆใบนี้แฝงดีนิดนึงตรงที่ว่ามีคนคอยอุปถัมภ์คอยช่วยแต่แฝงไม่ดีคือคบซ้อนนะคะคือการคบซ้อนก็ต้องระมัดระวังแล้วก็อะไรที่คิดว่าแน่นอนแน่นอนก็ไม่แน่นอนนะคะเจอสองใบตีคู่กันอย่างนี้คือความไม่ชัดเจน ในเรื่องของความรัก ความไม่ชัดเจนความไม่แน่นอน นะคะ ที่แรงสุด ถึงบอกว่าไพ่ดาบไม่ออกดีแล้ว ก็มัดกองที่ใบเดียวเลย ไปเดินชนขอบประตูไป ทำตัวให้เจ็บอะนะแล้วก็ อย่างที่บอกแก้เคล็ดตัวเองไปโอ้โหเจ็บแล้ว อะไรเงี้ย ถ้าบริจาคเลือดได้อยากให้ไปบริจาคเลือดเพราะอะไรอยากให้แบบ ให้มันมีความเจ็บตัวเจ็บตัวเจ็บตัวแล้วเลือดออกอ่ะเข้าใจไหมแต่เราบริจาคเลือดไม่ได้ใช่ไหมออย บริจาคเลือดไม่ได้ บริจาคไม่ได้ไม่เป็นไรทำอย่างอื่นแทนไปเดินชนเดินอะไรมาก็ทีนี้ใบเนี้ย สำคัญมีสตินะอาจจะโดนสร้างภาพโดนป้ายสี ป้ายสี <laughs> โดนใส่ร้ายป้ายสีได้นะคะโดนใส่ร้ายป้ายสีได้แล้วก็บริวารที่เป็นผู้ชายมักจะแบบมีแต่เรื่องปวดหัวมาแต่ก็เราก็ไม่ค่อยอะไรแต่มันชอบหาเรื่องปวดหัวมาให้เราอะนะ แต่ใบนี้คือการพุ่งเป้าเนาะ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะทีนี้ภาพรวมทั้งหมดดีไหม มันบทสรุปแบบดีใช้คำนี้เลยนะบทสรุปแบบดี มันหนักที่ใบนี้แหละ ไม่งั้นนะเธอดีทั้งแผงเลยฉันพูดได้เลยติดใบเดียว ต่อให้ใบนี้นะมันแค่คือความไม่ชัดเจน เบาๆ แต่อีเนี่ยแรง อ่ะ ขอโชคดีค่ะสำหรับชาวราศีมังกร